สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน นี่แพรได้เมี่ยงหอยแครงเด้อจ้า กับน้ำจิ้มถั่วตัด แต่ว่าแพรใส่แบบถั่วสีเขียวกับใบผักชี มันก็เลยเป็นสีเขียวจ้าทุกคน มีผักคอสนะจ๊ะ แล้วก็มีแตง แตงกวา แล้วก็มีผักกาดขาวจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า หอยลวก อันนี้แพรลวกประมาณเกือบนาทีอะทุกคน ลวก แพรว่าแพรลวกนานไปนิดนึง แพรอยากได้เลือดๆ กว่านี้อีกจ้ะ สามตัวไปเลย คำแรก ประเดิมคำแรกเนาะ แล้วก็ใส่ขนมเส้น ก็ราดน้ำจิ้มเน้นๆ น้ำจิ้มก็ตำเองจ้ะ แซ่บ แซ่บที่สุดในปัตตภี ใส่หอยแบบเน้นๆ ไปเลยจ้ะ ใส่ขนมจีนไป แค่นี้ก็แซ่บ ขอราดน้ำจิ้มไปด้วยจ้า น้ำจิ้มสิแบบสามรส แซ่บอีหลี แซ่บแฮงจ้า เริ่มเผ็ดละ ทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ด ทั้งนัว บ่อยากสิบอกว่าแพรเฮ็ดน้ำจิ้มอะ ใส่พริก 10 เม็ดเองเด้อจ้าทุกคน แต่มันคือเผ็ดแท้ นี่ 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 ราดไปแล้ว หอมผักกาดขาว ขั้นต่ำนี่ต้องสามโต โอ้ย แซ่บมาก ไม่ได้กินโดนนะจ๊ะ เมี่ยงหอยแครง เมนูต่อไปก็ต้องเมี่ยงปลาแล้วเปล่า แซ่บครับ โอ้ย เผ็ด มาจ้ะ แซ่บๆ
อะไรอ่ะ
อร่อยมาก
โอ้ แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ โอ้ ไม่ได้มาทักทายนานแล้วเนี่ย เนาะ ขอนั่งด้วยดิ ขอกินด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ อย่างเป็นทางการครับผม
ลืมเผ็ดละ
แซ่บเนอะ
ต้องเน้น
ๆ มันคือแอลกอฮอล์เพราะว่า
ต้องมีน้ำเก๊กฮวยหรือเปล่า เพิ่นว่า
ครับ
ใส่ขนมจีนทุกคน ตักน้ำจิ้มแบบเน้นๆ ไม่ต้องห่วง
โอ้
อ้ำไปเลยค่ะ
เอาให้พ่อเหรอ
ไม่แล้ว
มา
<laughs> ย่อยจ้ะ กินกับแตงแซ่บ
ขอบคุณครับ
เมนูนี้บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วจ้ะ หรือว่าทันได้เคยเฮ็ด
ยัง
เนาะ แต่หอยแครงนี่แพรสิมักเลือดๆ กว่านี้เด้อจ้ะ
โอ้ ร้อนแรง เหงื่อไหลเลย
เจอไปคำเดียวเป็นจั่งใดล่ะทุกคน ร้อนแรงเพิ่นว่า เอาอีกคำหนึ่งนะ
ใคร ให้แม่ โอ้ พอแล้ว
โอ้ แค่นี้ก็พอ ฉันเอาเอง ไปจ้า
ไป เดี๋ยว มีนี่ <laughs> ฉันไปผัดมาม่าฉันมา โอ้โห
เคยค่ะท่าน คลิปนี้แพรก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะ แล้วไปกินลุยต่อให้เบิด แต่ตอนนี้แพรจ้ะ
ไลค์กำลังให้เราสอง โอเค สวัสดี
จ้า